มีการเปิดไทม์ไลน์
ค่ะ
ของผู้ป่วยยืนยันว่าผู้ป่วยติดเชื้อ
ถาบติดเชื้อละ
4 คนยกมาแค่4
ค่ะ
คนก็พอเป็น4
อืม
คนที่อีลุงตุงนางกับ super spreader อีลุงตุงนางกับคนที่มาจาก Warm Up อีลุงตุงนางกับวิสดอมอีลุงตุงนางกับบัญญันทรีและอีลุงตุงนางกับเลนในซองด้วยหรือไม่
ค่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องข้อมูลปกปิดข้อมูลด้วย
ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่ามีคนติดเชื้อ4 คนที่เมื่อเปิดไทม์ไลน์แล้วมีปัญหา
สี่คนนี้ติด เออ
เริ่มจากคนแรกก่อน
ค่ะเป็นคน
คนแรกเป็นผู้ป่วยชาย ระบุอาชีพตัวเองว่าเชฟร้านอาหาร
เป็นรายที่645 645นะผู้ป่วยเชฟร้านอาหาร
ยืนยันว่าป่วยแน่ๆยืนยันว่าป่วยแน่ๆ
อืม ค่ะ
ทีมสอบสวนโรคก็สอบสวนสิ
อืม
ขอเปิดไทม์ไลน์ขอรู้ไทม์ไลน์นิดหนึ่ง
ค่ะ
ปรากฏว่าครั้งแรกไทม์ไลน์ครั้งแรกที่เปิดกันออกมา
อืม
เชฟร้านอาหารคนนี้ ไม่ให้ข้อมูล ชีวิตของตัวเองระหว่างวันที่
17 18 มกราคม ทำไมไม่ให้ข้อมูลอืม
17-18มกราไม่ให้ข้อมูล
อืม
17-18 มกราไม่ให้ข้อมูลนะครับไม่ให้ข้อมูลนะครับ
ค่ะอืม ค่ะอืม
นะฮะไม่เป็นไร
ค่ะคัน
ไม่เป็นไร
อืม
ทันทีที่เห็นไทม์ไลน์ตรงนี้ทุกคนก็เจียวจ้าว
อ้าวทำไมไม่เปิดเผย
มีสิทธิ์ ไม่ให้ข้อมูล
ได้ด้วยหรือ
มีสิทธิ์ไม่ให้ไทม์ไลน์ได้ด้วยหรือ
แล้วถ้าทุกคนทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น
หลังจากที่สังคมจับโป๊ะสังคมกดดันสังคมกระแทก ในที่สุดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็เลยต้องเล่นลูกขู่กับเชฟร้านอาหารบอกถ้าคุณไม่เปิดเผยข้อมูลว่าระหว่างนั้นคุณไปไหนไปอยู่ที่ไหนไปทำอะไร
อืม
จะแจ้งความตำรวจ
อืม เอาผิดไงปกปิดข้อมูล
ฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินฐานฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อ
ค่ะ
ในเวลาต่อมาเชฟร้านอาหารก็ยอมเปิดข้อมูล
อืม
ว่า
17 18
คราวนี้ไปดู A2 นะครับ
อืม
ระหว่าง 17-18 มกรา
บอกว่าตลอดวันอาศัยอยู่ที่พัก
ถ้าอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนไม่ได้ใช้ชีวิตพิสดารพันลึกอะไรทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
อืม
เมื่อต้องขู่ว่าไม่งั้นจะแจ้งความตำรวจฐานฝ่าฝืนกฎหมาย
อืม
จึงเปิดข้อมูลแต่เปิดว่าตลอดทั้งวันอยู่ที่พักอาศัยคุณเชื่อไหม
อืมมันแปลกๆเดี๋ยวดูข้อมูลชุดต่อมา
อ่ะคนต่อไป
คนต่อไปมันมีอะไรมันดูแปลงๆหรือเปล่าทำไมมันเหมือนกัน
คนต่อไป คนต่อไปคราวนี้เป็นนักร้องคราวนี้เขารู้กันหมดแล้วก็คือข้าวโอ๊ต
ค่ะ
แต่ครั้งแรกเขาปิดกันเหลือเกิน
ค่ะ
เป็นนักร้องอายุ
23อืม
23นี่ก็ติด
อืม
ครั้งแรก ปกปิดข้อมูลการใช้ชีวิตระหว่าง 14 ถึง 20 มกราไม่บอกว่าไปใช้ชีวิตอย่างไรไปใช้ชีวิตที่ไหน
ไม่บอกค่ะ
ไม่บอก
ก็ไม่ให้ข้อมูลไงช่วง 14 ถึง20
ไม่ข้อมูล หลังจากที่สังคมจับโป๊ะสังคมกดดันกระแทกหนักๆเจ้าหน้าที่ต้องขู่ในที่สุด นักร้องคนนี้ข้าวโอ๊ตก็เริ่มที่จะเปิดข้อมูล
อืม
เริ่มที่จะเปิดข้อมูลว่า 14 ถึง 20 ไปอยู่ที่ไหน
ค่ะโดยแบ่งเป็น2ช่วงดังนี้ว่า 14-19 มกราคมเขาบอกตลอดทั้งวันอาศัยอยู่ที่พัก
ถ้าอยู่ที่พักจริงๆทำไมไม่บอกแต่แรก
อืม เออ
อ่ะ 20
20 ก็บอกตลอดทั้งวันอาศัยอยู่ที่พักแต่ว่าช่วงเที่ยงคืนเดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่โรงพยาบาลสรุปก็คือ 14-20 อ่ะอ้างว่าอยู่ที่พักแล้วตอนเที่ยงคืนไปโรงพยาบาล
แต่ครั้งแรกบอกว่า
อืม
21 ไปตรวจเชื้อ
ค่ะ
มาครั้งนี้บอกว่าไปตรวจเชื้อเอาโอเคเอา
มันไม่ตรงกันไปตรวจเชื้อ 20 หรือ 21 อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่สรุปว่าติดนะ
ไปกันคนที่ 3 คนที่ 3 เป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ซึ่งไปเฮฮาปาร์ตี้งานวันเกิดของนักธุรกิจที่เรเนซอง
ค่ะ
ครั้งแรกเลยผู้จัดการ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ผู้ป่วยชายคนนี้ ไม่ให้ข้อมูลการใช้ชีวิตระหว่าง 17 ถึง 21 มกราคม
อืม
พอกระแทกหนักๆพอกระแทกหนักๆก็เริ่มคายข้อมูล
อืม
ก็เริ่มคายข้อมูล แต่คราวนี้ข้อมูลก็ค่อนข้างจะพิสดารพันลึกสักนิดหนึ่งนะ 17 ถึง 19 ระบุว่า
อืม
ตลอดทั้งวันพักอาศัยอยู่ที่บ้าน work from home
ค่ะ อืม
วันที่ 20 ซึ่งแต่เดิมก็ปกปิดนะ
อืม
ก็บอกว่า work from home อยู่ที่บ้านทั้งวันช่วงเที่ยงๆไปกินอาหารที่ร้าน
อืม
Les BKK Cafe เขตพญาไทเริ่มขายแล้วนะไป Les BKK Cafe พญาไทนะวันที่
อืม อืม
20 นะวันที่ 21 ซึ่งแต่เดิมก็ปกปิด กระแทกหนักๆขายกระทั่งทั้งวันพักอยู่ที่บ้าน work from home ช่วงค่ำๆไปกินอาหารที่ MK สาขาเซ็นทรัลพระราม 9เอ้า
อืม อืม
เริ่มขายแล้วนะว่าวันที่ 21 ไปกิน MK เซ็นทรัลพระราม 9 ตอนแรกไม่บอก
คุณดนัยเห็นอันนี้ไหมไทม์ไลน์ตอนแรก 16 มกราคมเขาบอกว่าไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนที่โรงแรมบัญญันทีสาทรแต่พอมาอันต่อมากลับบอกว่าเขาไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนทราบภายหลังว่าเป็นผู้ป่วยยืนยันที่โรงแรมเรเนซองส์ราชประสงค์ตกลงเขาไปงานไหน
โอเค ไปดูคนที่ 4 แล้วกันอย่างเร็วๆเลยนะ
อืม ค่ะ
คนที่ 4 นะที่มันมีพิรุธ อาชีพเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งเขาสงสัยว่าจะเป็นตำรวจระดับสารวัตรจริงไม่จริงไม่แน่ใจ
อืม อืม
ครั้งแรกเลยนะฮะคนคนนี้ ไปอีลุงตุงนางกับแก๊งบัญญันทรีก็แล้วกันจะ อีลุงตุงนางโดยตรงหรือผ่านเพื่อนก็แล้วแต่อีลุงตุงนางก็ติดมาจากบัญญันทรีแก๊งบัญญันทรีนะ
ค่ะ
ครั้งแรกเลย 10 ถึง 12 ไม่ให้ข้อมูล
อืม
ไปใช้ชีวิตที่ไหนอะไรอย่างไร
ค่ะ
14 ถึง 21 ก็ไม่ให้ข้อมูล
อืม
กระแทกหนักๆขู่หนักๆในที่สุดก็เริ่มคา
อืม ค่ะ
ยว่า 10 ถึง 12 ไปใช้ชีวิตอะไรอย่างไรแต่แปลกนะ 10 ถึง 12 พอมาซ่อมไทม์ไลน์อีกที 10 ถึง 12 มันหายไป
เออมาเริ่มที่15
กับโพไทม์ไลน์ 15แค่นี้ก็พอละเราจะไปกันที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูล
อืม ค่ะ
ปล่อยได้ไงปิดปิดเปิดเปิดนี่แก้แก้เปลี่ยนเปลี่ยนไทม์ไลน์อุตลุดอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้น
จะจัดการอย่างไรไปกันที่ท่านอนุทินนะคะชาญวีรกูลนะคะรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ตรงประเด็นเลยครับคุณอนุทินครับมีบางคนนะ ติดโควิดนะพอสอบสวนโรคก็แจ้งไทม์ไลน์แต่แจ้งแบบพิสดารพันลึก แก้ไปแก้มาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปิดเปิดปิดปิดไทม์ไลน์พวกนี้กฎหมายลงโทษได้ไหมเนี่ยโทษขนาดไหนเนี่ย
อืม
กฎหมายลงโทษได้อยู่แล้วครับคือการ ขัดขวางเป็นอุปสรรคต่อการสอบสวนโรค
ครับ
พรบโรคติดต่ออยู่แล้ว
ครับครับ
ซึ่งผมก็กำชับไป เมื่อวานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ให้ทางอย่างกรณี โรงแรมบรรยันทรีเนี่ยเมื่อวานก็ให้ทางท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค
ครับ ครับ
ออกจดหมาย ย้ำไปที่กรุงเทพมหานครให้
ครับ
เร่งดำเนินคดีนะครับ
ครับดำเนินคดีเลยนะ
อืม คือต้องไปดำเนินคดีเลยไหมใช่ไหมคะอืม
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างอะเพราะ
ครับ
ว่าไม่งั้นก็ มันก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้อยู่เรื่อยไป
ครับครับที่บอกว่า
บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยตรงนี้ไม่มีเส้นนะครับ
ครับ ครับครับ
ไม่มีใครใหญ่กว่ากฎหมาย
ครับครับที่บอกว่าให้อธิบดีกรมควบคุมโรคทำหนังสือไปที่กทมเพื่อให้กทมดำเนินคดีกับบัญญันทรีนั้นในเบื้องต้นนะครับจะดำเนินคดีกับบัญญันทรีด้วยข้อหาอะไรครับเช่นเปิดเกินเวลาเช่นให้มีแอลกอฮอล์หรืออะไรฮะ
คือ พระราชบัญญัติสถานการณ์ฉุกเฉินเรามีประกาศออกมาวันที่ 4 มกราคมถูกไหมครับพี่ดนัย
ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ตรงนั้นเขียนชัดเจนว่าในกรุงเทพมหานคร นะครับ ร้านอาหารเปิดได้ถึง 3 ทุ่ม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ห้ามมีบริการ
แอลกอฮอล์
สุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครับ
อืม
ครับ
คำว่าห้ามเนี่ยหมายความว่าทั้งห้ามขายคืออยู่ในร้านอาหารกินเหล้าไม่ได้บางคนก็ไปตีความบอกก็เอาลูกค้ามากินเองเป็นคนละเรื่องคือห้าม
อืม
ครับ
กิน
ครับไม่รู้ละ
อืมห้ามกินไม่ว่าลูกค้าจะเอามาหรืออะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมอืม
ไม่ต้องเรียกบาลี ไม่ได้ฮะคุณ
อืม
พกมาเองก็ไม่ได้อืม
หมอรัตน์ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆถามว่าที่ผมบอกเนี่ยบางคนก็พยายามจะไปเลี่ยงบอกว่า จัดปาร์ตี้ไม่ผิดไอ้ปาร์ตี้เนี่ยตัวมันเองไม่ผิดถ้าคุณดนัยจัดอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ผิดหรอก
อืม
ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าคุณไปจัดที่บัญญันนะแล้วคุณบอกไปจัดดาดฟ้าใครก็เคยผมก็เคยไปดาดฟ้าบัญญันก็เห็นชัดเจนว่ามันเป็นผับเป็นบาร์อยู่
อืม
ใช่
อันนั้นมันก็เข้าข่ายมันก็คือร้านอาหารมันก็คือ
ใช่ค่ะ
สถาน
สถานบันเทิง
บาร์นี่เผลอเปิดไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าตีความว่าดาดฟ้านี่เป็นบาร์นี่เสร็จเลยนะ
ถ้าว่ากันจริงแล้วนะ
ผับบาร์สถานบันเทิงก็ถือว่าไม่ได้
เนี่ย อืม
อ้าว
อืม
อืม
ผมก็เคยไปเที่ยวทำไมไม่เคย
อืมอืม
อืม
ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าบาร์เนี่ยเปิดไม่ได้เลยนะ ไม่ใช่ร้านอาหารนะ
อื
ค่ะ
มอืม
แล้วเหล้าเสิร์ฟไม่เสิร์ฟก็ดูรูปเอากันแล้วกัน
ดูรูปเนี่ยรู้
เพราะ
อืม
เลย
ถ้าคนไม่กินเหล้าก็คงไม่โพสต์ท่าแบบนั้น
ใช่ถูกต้อง
นะครับ
อืม
ทีนี้
คุณดนัยถามตรงๆผมก็ตอบตรงๆ
เออ
ทีนี้อีกหนึ่งโรงแรมที่จัดปาร์ตี้วันเกิดเช่นกันนะครับก็คือเรเนซองเรเนซองนี่จะดำเนินคดีด้วยไหมครับ
ตามกฎหมายฮะพี่ดนัยตามกฎหมายเลยครับก็คือเราก็ต้องไปสอบสวนโรคใช่ไหมครับว่า
ฮะ ฮะ ใช่
คุณ พี่ดนัยเชื่อไหมแล้วว่าเขาบอกว่า3 ทุ่มเขาเลิก
ไม่จริงฮะ
เราก็
อืม
ไม่เชื่อ
ต้องดูตรงนี้ใช่ไหม
ห้าห้า
ค่ะ
แล้วจัดอยู่ในห้องพักส่วนตัวหรือเปล่า
ห้า
อืม
ไปเช่าห้องสูท
ห้า
ไปเปิดห้องสูตร
แต่ว่าก็อีกนะครับห้ามมีการบริการครับ
ห้า อ่านี่ไง
เก็บตังค์หรือเปล่า
อ๋อก็ไม่ได้อยู่ดีกินในห้องไปเปิดห้อง
ไป
เก็บ
เปิด
เปิดห้องกินเหล้าก็ไม่ได้ว่างั้น
ตังค์ไหม
เออเพราะมันเป็น
เถอะ
ถ้าซื้
บริการอืม
อืม
อเหล้าซื้อไวน์ซื้อเบียร์ในห้องนั้นแล้วมีบิลใบเสร็จเซ็นไว้ก็เรียบร้อยเหมือนกัน
อ๋อถ้าเซ็นบิลโรงแรมนี่ก็เสร็จเลย
อืม แล้วพกมาเองอ่ะไปเปิดห้องพักพกมาเองอ่ะ อันนี้ถามเลยเผื่อเขาจะมีด้นไปถึงตรงนี้ได้
<laughs>
นี่คุณมาคุณอมรรัตน์ก็ชอบชี้ช่องอย่างเงี้ย
ไหมคะ ไม่ใช่จะได้รู้ไงตีเราต้องตีอบล้อมให้ครบไงเผื่อเขาจะมีเหตุผล
ไม่ ถ้าคุณอมรรัตน์ไปเช่าห้องโรงแรมแล้วก็ซื้อเหล้าเข้าไปกินเองกินคนเดียวกินสองคนกินแต่คนในครอบครัวก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืมแต่จัดรวมกลุ่มแบบนี้
ห้า
นะเพราะอยู่ไม่มีการสัญจรไปมาไม่มีการ
ปาร์ตี้แบบนี้
อืม
รวมกลุ่ม
ค่ะ
อืมอืม
ไม่มีดนตรี
อืม
วันนั้นมีดนตรีไหมก็ต้องดูใช่ไหมฮะ
อ๋อก็ต้องดูอีกนะ
อืม อ่ะ
ทีนี้นอกเหนือจากโรงแรมบรรจันทรีโรงแรมเรเนซองส์นะครับ ยังรวมไปถึง เจ้าของงานด้วยหรือไม่หรืออะไรอย่างไรครับตรงนี้ จะกวาดไปถึงขนาดไหนฮะเนี่ย
ผู้
ค่ะคนที่จะต้องร่วมรับผิดชอบอะค่ะกวาดขนาดไหนคะ
ผมว่าวันนี้เป็นกระแสแบบนี้แล้วก็โดน ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ก็คงต้องดูหมดนะครับ
ค่ะ
ต้องดู
เพราะว่าคำว่าห้ามก็หมายว่าห้ามผู้ไปกระทำการเช่นนั้นถูกไหมครับ
ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของงาน
คนร่วมงาน
อืม
ผู้ร่วมงาน
โอ้
อืม
เจ้าของโรงแรม
โดนหมด
อืม
นะครับผู้จัดการ โรงแรมผู้จัดการร้านอาหาร
อืม อืม
ถ้าว่าแล้วในกฎหมายมันเข้าหมดนะคุณทนาย
อืม อืม อืม
ก็
อืม
อืมอืม
แล้วแต่ว่าทาง ตรงนี้มันก็นอกเหนือของกระทรวงสาธารณสุขนะแต่กระทรวงสาธารณสุขบอกแล้วว่าคุณผิดพระราชบัญญัติโรคติดต่อนะคุณผิดพระราชบัญญัติสถานการณ์ฉุกเฉินนะ
ครับ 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 ครับ
ก็ถ้าไม่ทำก็157นะ
ครับ ครับครับ
ก็ว่ากันไป
ครับย้อนกลับไปเรื่องไทม์ไลน์ย้อนกลับไปเรื่องไทม์ไลน์นะครับในเบื้องต้นนะครับ
แต่
พบว่ามีการปกปิดไทม์ไลน์ขณะเดียวกันในเวลาต่อมาก็พบว่ามีการแจ้งเท็จเรื่องไทม์ไลน์นะครับผมไม่ได้บอกว่าใครนะจะได้ไม่ต้องมาฟ้องผมนะมีทั้งปกปิดมีทั้งแจ้งเท็จเรื่องไทม์ไลน์สำหรับคนติดโรคบางคนนะ
อืม
โทษตามกฎหมายเนี่ยแค่ปรับเฉยๆหรือติดคุกได้ด้วย
มันมีหลายโทษอยู่
ฮะ
แต่เท่าที่รู้สึกเท่าที่ผมอ่านมานะมันมีปรับด้วยจำ
อืม ค่ะ
อืม
ด้วย
ปรับ 40,000
อืมทั้ง
มีไม่เกิน 2 ปีมั้งแต่ว่าผม
จำคุกไม่เกิน2 ปีอืม
อืม
เราไม่ได้แคร์ตรงนั้นหรอกครับ
ฮะ
มันก็ว่าตามกฎหมายไปแต่ประเด็นคือว่าถ้า
ครับ
ปกปิดหรือว่า ให้การเท็จเนี่ยมันผิดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับไม่ใช่เฉพาะอันนี้ไม่ใช่กฎหมายเฉพาะกิจ เฉพาะในช่วงโควิดนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องการให้การเท็จก็เป็นการผิด กฎหมายอาญาทั่วไปอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับ
อืมให้การ
อืม
แต่ประเด็นคือว่าเราไป
เท็จ
อืม
อย่าไปพูดตรงนี้เลยเราพูดว่า
อืม
เฮ้ยเชื่อใจเถอะว่าแพทย์
อืม
หรือเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขที่ไปสอบสวนโรคพวกท่านทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย
อืม อืม
เขาไม่ได้มีความรู้สึกเลยว่าท่านจะไปมีอะไรมีกิ๊กมีอะไรไปทำอะไรหยำเปที่ไหนเขาไม่สนใจหรอกครับเขาต้องการแค่รู้ว่า
อืม
ท่านเนี่ยถ่ายทอดความเสี่ยงไปยัง
ใครบ้าง
บุคคลอื่นอย่างไรแล้วก็
อืม
อืม
ไปควบคุมโรคไปแก้ไขไปรักษาตรงนั้น
อืม
ไม่ต้องห่วงเลย
ครับ ครับ
แพทย์มีจรรยาบรรณอยู่แล้วไม่งั้นพวกเราทุกคนนะคุณหมอรักไทยไปอัพหน้าอัพจมูกอัพหน้าอกก็โดนหมดสิอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ไม่มีใครเขาออกมาบอกกันหรอกครับเขาไม่แคร์เพราะว่านี่มันก็เป็นอาชีพของเขาเป็น
ครับ
เออ
อืม
เรื่องของเขาเขาไม่ได้มีความรู้สึก
อืม
เขา
อะไรยินดียินร้ายอะไรเลย
อืม
ค่ะเขาเน้น
แค่
อืม
สอบสวนโรคอืม
อย่างเดียวตอนนี้ต้องไปดำเนินคดีแหละใครทำผิด
อืม อืมอืม
ก็ผมจี้ล่ะ
อืมอืมอืมอ้าวอ้าวอ้าวละครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณอนุทินนะฮะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณอนุทินชาญวีรกุลนะคะรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะคะว่าให้ไปดำเนินการเอาผิดละจะจัดการอะไรขนาดไหน
ประเด็นคืบก็คือ อธิบดีกรมควบคุมโรคโดยคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขทำหนังสือถึงกทม
ค่ะ
ขอให้กทม ดำเนินคดีเอากับเจ้าของโรงแรมบันยันทรี
ค่ะ
แน่นอนที่สุดคิวต่อไปก็ต้องเป็นเลเนซอง
ใช่ตอนนี้เปิดมา2ที่อืม
คำถามก็คือ โดยเฉพาะบันยันทรีนี่มันเป็นคลาสสิกที่มันเป็นเคสที่คลาสสิกอยู่อย่างนึงก็คือว่าเขาไปปาร์ตี้กันบนชั้นดาดฟ้า
อืม
เท่าที่รู้กันดาดฟ้าเนี่ยมันเป็นที่ปาร์ตี้มันเป็นที่สังสรรค์
อืม
หนักแอลกอฮอล์ไม่หนักข้าว
อ่ะใช่ปาร์ตี้ไงเหมือนบ้าผับบ้าอืม
ไม่หนักกับ เหมือนสไตล์แบบ roof bar
ใช่
บาร์บนดาดฟ้า
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเขาหนักเหล้าหนักไวน์หนักเบียร์เขาจะไม่หนักข้าวหนักกับ
อืม ไม่ใช่ไปนั่งทานอาหารแล้วกันไม่ใช่ร้านอาหาร
ถูกไหม ดังนั้นสมมุติว่าถ้าตรงดาดฟ้าของบันยันทรีถ้าบังเอิญเนี่ย
อืม มันเป็นผับบาร์
มันเป็นออกมาสไตล์ roof bar
อืม
เขาห้ามเปิดบาร์
ใช่กทมห้ามอยู่ค่ะ
โดน
อันนี้ข้อหาแรกอืม
ขณะเดียวกัน แม้กระทั่งว่า มันเป็นร้านอาหารแทบถ้า ลากไปให้มันเป็นร้านอาหารนะ
อืม
ข้อหาจะได้น้อยหน่อยนะ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
มันก็ต้องพิสูจน์กันว่า มีการดื่มแอลกอฮอล์ไหม
อืมหรือดื่มน้ำส้มอืม
ปาร์ตี้วันเกิดขณะเดียวกันแต่ไอ้ท่ายกแก้วมันก็รู้
อืม
ไอ้คนกินเหล้าด้วยกันมันรู้
คงไม่ใช่กินชาเนาะ
ไอ้ท่ายกแก้วเนี่ยมันมีท่ามันมีท่าเฉพาะ
จริงเหรอกินเหล้าเหรอกินชานี่ต่างกันไหมยกต่างไหม
ไอ้ท่ายกแก้ว ไอ้ท่ากระดกแอลกอฮอล์เนี่ย มันมีลายเส้น
อ่ะโอเคคุณดนัยเข้าใจเรื่องนี้ดีอืม
นะ ขณะเดียวกัน เหรือจ๊ะ
อืม
ขณะเดียวกัน เกิน3 ทุ่มหรือเปล่า
นี่ไงก็ต้องลงไปตรวจสอบไงรายละเอียดเชิงลึกแต่ว่าถึงแม้จะไปพักที่พักมีบริการก็ไม่ได้นะอืม
แต่ก็ดี ไอ้ประเภทเจ้าของร้านที่เอาแอลกอฮอล์ใส่กาน้ำชา เอาไวน์ใส่แก้วเซรามิก
แก้วกระดาษ แก้วทึบ แก้วเซรามิก
ระวังเถอะ อ่ะว่ากันไปว่ากันไป
รอแล้วกันรอว่าขั้นตอนกระบวนการ
นอกเหนือจากนั้นเจ้าของงานคนจัดงานคนร่วมงานต้องถูกเรียกสอบหมดโอเค
เออ
ปัญหาก็คือจำนวนคนที่ไปเกี่ยวข้องกับ3กลุ่มตามที่เราทำ
นั่นแหละจริงๆกี่คน
ชาร์ตขึ้น ไม่ว่าพวกที่เอาเชื้อคนที่เอาเชื้อมาจากวอร์มอัพมีกี่คนกันแน่
อืม
เชื้อไปกระจายที่คอนโดวิสดอมกี่คนกันแน่
อืม
กระจายที่ดาดฟ้าของบัญญัติกี่คนกันแน่ที่เรเนซองกี่คนกันแน่
อืม
และกี่คนนั้นมันมีวงหนึ่งวงสองวงสามด้วยนะ
ใช่เสี่ยงสูงเสี่ยงปานกลางเสี่ยงอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะต้องเข้าไปติดตามด้วยนะคะพวกนี้ก็ต้องกักตัวด้วย
เอา
อ่ะ
แต่ที่น่าสนใจก็คือครั้งนี้เราได้เห็นการปกปิดไทม์ไลน์ครั้งแรกกดดันหนักๆถึงขั้นต้องขู่กันก็เริ่มคายแต่ไอ้ที่คายออกมาก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะมันแปลกๆกับบางคนน่ะ
เออ นั่นสิ
เหมือนชีวิตช่วงนั้นวันนั้นไม่อยากให้ใครรู้
เปิดเผยไม่ได้ห้ามรู้ห้ามรู้ห้ามรู้
ไม่อยากให้ใครรู้ ไม่รู้สิ
เดี๋ยวจะรู้ว่าใครเป็นใครอะไรอย่างไรหรือเปล่า